รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อบจ.นราธิวาส พร้อมขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้อยู่ดีมีสุข ซึ่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนนั้น ถือเป็นภารกิจสำคัญที่จะช่วยสร้างรากฐานของสังคมที่แข็งแรงและสงบสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสจึงไม่เพียงทำหน้าที่ด้านโครงสร้างพื้นฐาน แต่ยังมุ่งมั่นพัฒนาในทุกมิติ ทั้งด้านคุณภาพชีวิต ด้านสุขภาพ ด้านการกีฬา รวมถึงการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียม ก่อให้เกิดความร่วมมือ ความสามัคคี และสันติสุขที่ยั่งยืน โครงการบ้านปันสุขที่อบจ.นราธิวาสได้ยื่นมือเข้ามาดูแลผู้เปราะบาง สร้างรากฐานชีวิตใหม่ที่มั่นคง ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ บ้านไม่ใช่เพียงที่อยู่อาศัย แต่คือรากฐานที่สำคัญของคุณภาพชีวิตที่ดี สำหรับผู้สูงอายุ คนพิการ และกลุ่มผู้เปราะบางแล้ว การมีบ้านที่มั่นคงและปลอดภัย หมายถึงโอกาสในการมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และยังเปรียบเสมือนที่พักใจที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสจึงได้ริเริ่มและขับเคลื่อนโครงการบ้านปันสุขขึ้น เพื่อมอบที่อยู่อาศัยที่มั่นคงและยั่งยืนให้แก่ผู้ที่ขาดโอกาสทางสังคม
เพราะว่าทางอบจ.ก็ มีนโยบายของท่านนายกนะครับท่านกูเซ็งยาวฮัสซันนะครับที่จะส่งเสริม ป้องกันฟื้นฟูแล้วก็รักษานะครับในการ พัฒนาเรื่องคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ทุกพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสเราก็พยายามสอบถามพี่น้องว่า ความต้องการ ที่จะให้อบจ.ร่วม พัฒนานะครับด้านคุณภาพชีวิตกับรพสต ข้อหนึ่งข้อสองมีอะไรมั่งนะครับก็มี นำเสนอมาเรื่อยๆนะครับเราก็ได้พาข้อมูลต่างๆเข้าไปที่ประชุมสภาแต่ละครั้งที่เราประชุมเราก็มีข้อมูลเรื่องความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่แต่ละพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาส
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ หากจะพูดถึงบทบาทหน้าที่ของทางอบจนราธิวาสนั้นนะคะ ในเรื่องของการเดินหน้าพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างรอบด้านนั้นค่ะ เรียกได้ว่าคือโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ที่ทางอบจนราธิวาสได้เข้ามาดูแลแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีมีสุขขึ้นค่ะ การสร้างบ้านที่มั่นคง ปลอดภัย และเหมาะสมต่อการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ อบจนราธิวาสได้เล็งเห็นถึงปัญหาสำหรับผู้ที่ขาดที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้พิการในพื้นที่ โครงการบ้านปันสุขจึงมุ่งเน้นการซ่อมแซมบ้านเดิมที่ชำรุดทรุดโทรม หรือก่อสร้างบ้านใหม่ที่มีมาตรฐานความปลอดภัย สะดวกต่อการใช้ชีวิตโดยคำนึงถึงสภาพร่างกายและความต้องการของผู้ที่อยู่อาศัยเป็นสำคัญ นั่นคือการยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น นางสลิปะอาลี หญิงวัย ห้าสิบสอง ปี เป็นอีกหนึ่งคนที่ทางอบจนราธิวาสได้เข้ามาดูแลและซ่อมแซมบ้านหลังใหม่ให้ เพื่อให้สามารถมีบ้านที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้น ทดแทนบ้านหลังเก่าที่มีสภาพทรุดโทรมมาก
คุณผู้ชมค่ะโครงการบ้านปันสุขนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ทางอบจนราธิวาสนะคะก็ได้เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมพี่น้องประชาชน เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ดีขึ้นค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนค่ะก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้พาคุณผู้ชมนะคะ มาดูโครงการบ้านปันสุข ซึ่งถือว่าเป็นบ้านหนึ่งในตัวอย่างค่ะ ที่ทางอบจเข้ามาดูแล และตอนนี้พี่ซ่อนก็อยู่กับแบบเปงเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะแบบเปงค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแบบเปงแนะนำตัวเองก่อนเลย
ครับผมมาริเพ็งอยีสาและพยาบาลวิชาชีพชำนาญการประจำกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสครับ
ค่ะมาพูดถึงโครงการบ้านปันสุขก่อนค่ะที่ทางอบจนราธิวาสได้เข้ามาดูแลตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับโครงการบ้านปันสุขนั้นก็เป็นหนึ่งในโครงการของกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดนราธิวาสนะครับกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดนราธิวาสเนี่ยเป็นกองทุนร่วมระหว่างสปสช กับอบจนะครับซึ่งให้งบประมาณมาเพื่อที่จะมาดูแลประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสสี่กลุ่ม
อืม
นะครับกลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้มีภาวะพึ่งพิงแล้วก็กลุ่มผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน
ค่ะ อืม
นะครับสี่กลุ่มนี้สามารถที่จะเข้าถึงกองทุนได้นะครับซึ่งกองทุนเราเนี่ยสามารถที่จะ มีกิจกรรมหรือโครงการสนับสนุนให้กับสี่กลุ่มนี้โดยเฉพาะในเรื่องของบ้านปันสุขที่เรามาดูวันนี้
ค่ะ
บ้านปันสุขนี้ก็จะเป็นโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย
อืม
ของผู้ป่วยเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้พิการผู้สูงอายุผู้มีภาวะพึ่งพิงหรือผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันอย่างวันนี้นะเรามาดูบ้านปันสุขของ
ค่ะ
นางซาริปะอาลีซึ่งเขาประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ
นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีโครงการอีกโครงการหนึ่งคือโครงการศูนย์ปันสุข
ค่ะ คือ
ศูนย์ปันสุขนี้สำหรับยืมคืนกายอุปกรณ์อย่างเคสนี้เนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุ
อืม
กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเราก็
ค่ะ
มีเตียงสำหรับผู้ป่วยจากโครงการศูนย์ปันสุข
อืม ค่ะ
นะยืมคืนกายอุปกรณ์แต่ ทันทีที่เราเอาเตียงมาเนี่ย
อืม
สภาพที่อยู่อาศัยเดิมของเขาเนี่ย
ค่ะ
คือแบบว่า เอาเตียงขึ้นบ้านแล้วบ้านพังอ่ะ
อ๋อ แสดงว่าบ้านที่เราเห็นอยู่เนี่ย ก็คือเป็นบ้านที่เราเรียบเรเสร็จเรียบร้อย
เราเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้การเข้าถึงโครงการของบ้านปันสุขเนี่ย
ค่ะ
ทางเรามีรพสตนะครับ
อืม
กระจายทั้งจังหวัดนราธิวาส เก้าสิบเจ็ด แห่ง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือพยาบาลที่ประจำรพสตที่ดูแลกลุ่มเหล่านี้
ค่ะ
ส่งเคสมาปุ๊บนะครับว่ามีคนไข้ที่จำเป็นที่จะต้องปรับสภาพบ้าน ก็ให้มีการประสานกับทางอบต.
ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของการสร้างบ้านหรือปรับสภาพบ้านเนี่ยต้องประสานผ่านช่างอบต.หรือช่างเทศบาลในพื้นที่
อืม
เขาก็ไปประเมินนะไปประมาณการนะก็ไปออกแบบมาซึ่งบ้านปันสุขเรามีงบประมาณสูงสุดถึง หกหมื่น บาท
ต่อ ต่อครอบครัวต่อหลังใช่ไหมคะ
ต่อต่อหลัง นะฮะสูงสุดถึง
แล้วเรามีเรามีเกณฑ์ยังไงอะคะ
หกหมื่นนะ
หมายถึงว่าครอบครัวไหนที่แบบจะเข้าโครงการนี้ได้
ก็เกณฑ์ก็คือเราก็จะให้ทางพื้นที่นะไปประเมิน
อืม ประเมิน
ประเมินสภาพผู้ป่วยแล้วก็ความจำเป็น
อืม
นะแล้วก็เสนอเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็จะมีคณะอนุกรรมการ
ตรวจสอบ
ตรวจสอบและลงมาดูหน้างานว่าว่าสิ่งที่ขอมาเนี่ยเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะอย่างบ้านนี้เนี่ยขั้นตอนก็คือทางรพสต.ร่วมมือกับทางอบต.ในพื้นที่ ส่งโครงการไปที่กองทุนฟื้นฟูกองทุนก็มีคณะอนุกรรมการในการพิจารณาการกรองโครงการ
อืม ค่ะ
เรามีคณะกรรมการมาดูหน้างานสภาพบ้านเดิมของเขา
อืม อืม
ตามแบบที่เสนอมาเนี่ยต้องมีการปรับหรือเพิ่มอย่างไร
อืม อืม
เนาะถ้าเกิดว่าสามารถที่จะปรับสูงสุดได้ไม่เกิน หกหมื่น เราก็ทำให้อย่างเคสนี้เนี่ยคล้ายๆกับว่า
อืม ค่ะ
เราต้องปรับสภาพบ้านทั้งหลังเลย
อืม
นะแต่ว่างบประมาณของเราที่มีอยู่จำกัดไม่ไม่เกิน หกหมื่น บาทเนี่ยบางส่วนอาจจะต้องอาศัยงบประมาณจากส่วนอื่นด้วยครับ
แสดงว่าเราก็ได้ เอ่อ การทำงานร่วมกันกับหน่วยงานในพื้นที่ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าเหมือนกับ เหมือนที่แบร์เป็นบอกพี่ซ่อนก็คือว่า หลังเนี้ย
ครับ
มันเกิน หกหมื่น
ใช่
เราก็เลยสามารถที่พูดพูดคุย
ใช่
อย่างน้อยเราก็ได้เห็นการทำงานร่วมกันของคนในพื้นที่เพื่อที่จะแบบดูแลพี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่ ครับ
แล้วเหมือนอย่างเงี้ยค่ะพอเหมือนเมื่อกี้แบบเป็นบอกพี่ซ่อนว่าก่อนที่จะมาบ้านหลังที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ย
ครับ
เตียงเข้าไม่ได้แสดงว่าบ้านนี่แบบ
คือนั่นแหละคือคือผมก็อธิบายไม่ถูกเนาะบ้านแบบเอาสังกะสีเก่าๆมาแปะแปะไว้แล้วก็เป็นเป็นไม้เก่าๆ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
แล้วเราได้มีการซ่อมบ้านเนี่ย เป็นถึงปียังคะนี่
บ้านนี้เสร็จประมาณ เจ็ดแปด เดือนครับ
อ๋อเจ็ดแปดก็ยังไม่นาน
เราส่งมอบไป เจ็ดแปด เดือนแล้ว
แล้วพอได้มาพูดคุยกับครอบครัวเป็นไงบ้างคะที่เราแบบเป็นตัวแทนของทางภาครัฐนี่แหละได้เข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนเขามี
ครับ
feedback กลับมายังไงบ้าง
ก็ สิ่งที่ เขา feedback กลับมาเนี่ยอาจจะไม่มีเป็นคำพูดเนาะแต่วันที่เราเอามามอบบ้านวันนั้นอ่ะ
อืม
เขามีสิ่งที่อยู่ในใจออกมาเป็นน้ำตาแห่งความตื้นตันดีใจเคสนี้เนี่ย
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยเขาเขานอนติดเตียงเนาะ
อืม
หลังจากที่เราเอาเตียงมาให้เขามีทางผู้ดูแลอสม ซี จี มาดูแลเนี่ยเขาก็ดีขึ้นเนาะ
อืม
ทีนี้หลังจากที่เขารู้ว่าเขาจะมีบ้านหลังใหม่
อืม
กำลังใจเขามา
อืม
เนาะวันที่เรามามอบบ้านให้เขาเนี่ยเขาลุกขึ้นเดินได้
อืม
เราก็มอบอ่า walker ให้เขาอีกชุดหนึ่งให้
ค่ะ อืม
เนาะซึ่งตอนนี้การดูแลเราเราทำงานร่วมกันน่ะรพสตดูแลชาวบ้านดูแลคนไข้อบตมี ซี จี ก็มาประสานทางทำงานเนาะถ้าเกิดมีปัญหาที่ที่เกินกำลังความสามารถเราก็ประสานไปทางโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งเขาก็จะมีทีมพยาบาลชุมชนลงมาเยี่ยมบ้านให้อีกครับ
ค่ะและในฐานะที่แบบเองเองเป็นตัวแทนของทางภาครัฐนะคะ
ครับ
แบบเองมองว่าตรงเนี้ยในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานภาครัฐที่เราได้เข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนคิดว่าเอ่อทางอบจนราธิวาสเองเนี่ยค่ะมีส่วนที่จะผลักดันแล้วก็ยกคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับในส่วนของการทำงานของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสโดยท่านนายกกูเซงยาวฮัสซันเนี่ยให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของของพี่น้องประชาชนซึ่งผมเองมีหน้าที่ดูแลกองทุนฟื้นฟูเนาะเราก็ เต็มที่กับสิ่งเหล่านี้นะครับอย่างที่บอกก็คือเรามีโครงการศูนย์ปันสุขชุมชนในการยืมคืนกายอุปกรณ์เนาะเรามีเตียงเรามีรถเข็นเรามีเบาะลมเรามีไม้ค้ำยันใต้รักแร้เรามี walker ให้พี่น้องประชาชนได้ยืมนะเพื่อไปไปดูแลในระหว่างของการ อาจจะต้องฟื้นฟูสุขภาพเนาะบ้านปันสุขก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสรพสตมีข้อมูลอบตมีข้อมูลก็สามารถที่จะเสนอโครงการมาขอสนับสนุนจากกองทุนของอบจได้ครับ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็วันนี้ค่ะเราได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทนะคะในการที่ทางอบจนราธิวาสแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานในพื้นที่ค่ะพร้อมที่จะเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อที่คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดีขึ้นค่ะและวันนี้พี่ส้อนต้องขอขอบคุณนะคะแบบเป็นมากๆเลยที่ได้พามาดูอีกหนึ่งบทบาทหน้าที่ของทางอบจนราธิวาสในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ในส่วนของอบตนะคะก็จะเป็นการร่วมจากอบจก่อนหน้านี้ค่ะแล้วก็อบตก็เป็นผู้สนับสนุนในส่วนของรับงบประมาณของอบจแล้วก็มาสร้างบ้านโดยจะมีทีมผู้ใหญ่บ้านนะคะเป็นคนสร้างแต่ทางเราก็คือมีการให้เกี่ยวกับอุปกรณ์ของบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นทรายปูนอะไรพวกนี้ก็คือทางอบตเป็นคนจัดซื้อจัดจ้างหมดเลยแล้วก็เราก็ขอความอนุเคราะห์จากอบตจากผู้ใหญ่บ้าน ในการที่สร้างบ้านแล้วก็ทางอบตนั้นมีเกี่ยวกับ แอล ที ซี กองทุนนี้ค่ะซึ่งกองทุนนี้ค่ะก็เราก็ให้ ซี เอ็ม อะค่ะผู้ที่มาประเมินเคสนี้แล้วก็มี ซี จี ที่ ดูแลอยู่ค่ะในส่วนของ ซี จี คือเขาจะมาดูแลในส่วนของไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการกายภาพการดูแลการทานยาของผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นคนดูแลโดยมีอบตค่ะเป็นผู้สนับสนุนในการ จัดจ้างเขาอะค่ะมามาดูแลอีกทีหนึ่งแล้วก็มีการสนับสนุนในส่วนของ ผ้าอ้อมของผู้ใหญ่ด้วยค่ะในส่วนนี้เพื่อลดค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยแล้วก็มาประเมินสามเดือนครั้งในส่วนของคุณภาพชีวิตดีขึ้นไหมแล้วก็ต้องการในส่วนไหนก็คือทางอบตสนับสนุนในส่วนนี้ค่ะ
โครงการนี้ได้สะท้อนถึงบทบาทของอบจนราธิวาสในฐานะหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนและไม่เคยทอดทิ้งกลุ่มผู้เปราะบางแต่ได้ยื่นมือเข้ามาสร้างความเท่าเทียมในสังคม การมีบ้านเป็นของตนเองยังเป็นโอกาสให้คนในครอบครัวได้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงขึ้นและพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนเป็นการพัฒนาที่อยู่อาศัยที่ไม่ใช่เพียงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะเมื่อประชาชนมีความมั่นคงในชีวิตขั้นพื้นฐานมีที่อยู่อาศัยที่มั่นใจได้ ความรู้สึกกังวลก็จะลดลง ความผูกพันกับชุมชนก็เพิ่มขึ้น และท้ายสุดทำให้เกิดบรรยากาศแห่งความร่วมมือ และความไว้วางใจ ระหว่างภาครัฐกับประชาชน
อ่าก็ดีนะคะ แต่ว่าจะขอบคุณมากนะคะที่ว่าที่แบบ อ่าที่มาช่วยโครงการบ้านให้เสร็จเร็วๆอ่ะพอดีว่าที่จริงอ่ะบ้านก็ไม่มีที่จะอยู่แล้วมันจะพังแล้ว แต่ดีที่มีโครงการเนี้ยที่ได้บ้านใหม่ และขอบคุณมากๆทุกคนเลยค่ะ
เมื่อก่อนบ้านบ้านนั้นเป็นยังไงคะบ้านที่อยู่อะ
โอ้โซมากพังจะพังแล้วค่ะ เป็นบ้านไม้เก่า อ่า
อยู่กันกี่คนคะ
แปดคนค่ะทั้งหมด
แล้วตอนนี้ก็พอได้บ้านเนี้ย กี่ระยะเวลาที่มาอยู่บ้านนี้กี่กี่เดือนแล้ว
อ่าเจ็ดน่าจะเข้าแปดเดือนแล้วค่ะ
แล้วก็ยังอาศัยกันอยู่กี่คนคะ
อาศัยอยู่แปดคนเหมือนเดิมค่ะ <chuckles>
แต่ว่ามันดีขึ้นเยอะเลยไหม
ใช่ค่ะดีขึ้นเยอะเลย จะบอกว่าบ้านเก่าแต่ก่อนอ่ะจะให้ขึ้นหลายคนมันไม่ได้เรากลัวพังกลัวกลัวบ้านอ่าแบบนู้นแบบนี้แต่พอได้บ้านใหม่อ่ะดีใจมากได้ขึ้นแบบหลายคนได้มาอยู่กับแม่แบบนี้ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา แต่ก่อนเราก็ไปอยู่บ้านแม่ยาย อยู่บ้านนี้ไม่ได้มันกลัวพังอ่าอยากขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากๆทุกคนเลยที่มาช่วย ที่เราได้มีแบบ มีวันเนี้ยได้บ้านใหม่ได้อะไร ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจากใจ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะพี่ส้นค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูในเรื่องของการขับเคลื่อนที่ทางอบจนราธิวาสค่ะเน้นมากๆเลยในเรื่องของการส่งเสริมด้านกีฬาใช่ไหมคะนายกคะสวัสดีค่ะนายกค่ะก่อนอื่นเลยท่านนายกค่ะนายกบอกพี่ส้นหน่อยเลยว่าในส่วนของอบจเองเนี่ยค่ะมีการส่งเสริมด้านกีฬายังไงบ้างคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ก็มัสยิดก็เริ่มทำเสร็จแล้วไม่ใช่มัสยิดที่ละหมาดสนามกีฬา
ตรงไหนคะ
ที่ตรงนี้ครับนี่ที่ละหมาดสนามกีฬา
นี่เหรอคะอ๋อ โอเคค่ะอันนี้ก็คือจะเป็น
ก็อันนี้เรียบร้อยแล้วที่ละหมาดสนามกีฬาแล้วก็ตอนนี้
ค่ะ
หน้ามัสยิดนี่ก็สร้างที่จอดรถที่อะไรเนี่ยนะแล้วก็รวมมัสยิด แล้วก็นี่ตรงนี้ ตั้งงบประมาณสี่เลนตรงนี้
ค่ะ
แสงสว่างแล้วก็ไฟไฟฟ้าก็มีเรียบร้อยหมดตรงนี้ เท่าไหร่สิบเก้าล้าน
อืม
ถึงตัวนี้ก็มีลู่วิ่ง ลู่ยาง ก็ขอที่จังหวัด ก็จะอนุมัติอนุเคราะห์ให้อบจแล้วก็ประมาณยี่สิบห้าล้าน
ค่ะ อืม อืม
ก็ตอนนี้ที่ตั้งงบเรียบร้อยแล้วนี่ ถนนออกกำลังกายแล้วก็มี มีอะไรมี
สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะ
ค่ะ
มีเนี่ย ออกกำลังกาย
อืม
นี่พวกข้าการเราชาวบ้านอะไรมาเที่ยวมาอะไรเนี่ย ช่วยวิ่งแต่ละเนี่ยนะ
ก็คือเรียกได้ว่าถ้าทุกอย่างตรงนี้สมบูรณ์ทางอบจนราธิวาสก็จะส่งเสริมเน้นหนักเลยในเรื่องของการกีฬาใช่ไหมคะก็คืออันนี้จะเป็นภาพภาพหลักเลยคือทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดตรงนี้กี่กี่ไร่อะคะท่านนายกคะ
ครับ นี่ นี่แผนผังแผนผังที่อยู่ ทั้งหมดในนี้
ค่ะ
ที่สนาม ร้อยกว่าไร่
ร้อยกว่าไร่
ครับประมาณร้อยสิบหกไร่
อืม
เป็นสถานที่ของนิคม
เรียก ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ขอ อนุเคราะห์จากนิคมเขาเขาอนุญาตอนุมัติให้เราดำเนินการ
ค่ะ และคาดว่าทั้งหมดนี้ค่ะจะเสร็จภายในอีกกี่ปีคะ
ทั้งหมดเนี่ย สมัยเนี้ยสมัยนายก
ต้องเสร็จ
อยู่ทั้งในตำแหน่งเนี่ยจะให้เรียบร้อยหมด
ค่ะ โอ้
สนามกีฬาทุกอย่างเรียบร้อยหมดสนามกีฬาที่สร้างไม่เสร็จ
ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามช่วยกับ ผู้ว่าการกีฬาเขารับรองว่าปีเจ็ดหนึ่งใช้ได้
ค่ะ อืม
ทำรัฐสภาก็ไปร่วมด้วยกับนายก
ค่ะ
ก็วันนั้นไปคุยกันเรียบร้อยก็ว่า
อืม
อาคารที่เขาทิ้งไว้สร้างไม่เสร็จแล้วก็นายกก็ขึ้นไปคุยกับ ว่าการกีฬาเขาก็ ปีเจ็ดหนึ่งก็ว่าใช้ได้
ค่ะ ค่ะท่านนายกคิดว่าในส่วนของการที่ทางอบจนราธิวาสเนี่ยค่ะได้มีการส่งเสริมเน้นหนักในเรื่องของ กีฬาเนี่ยค่ะมันดีต่อพี่น้องชาวนราธิวาสตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็ ก็สมัย เข้ามา ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส
ค่ะ
แล้วก็มีท่านสสวัชระยาวาสัน ก็ดูแลเรื่องนี้นารายูไนเต็ด
อืม
ก็มาดูแลเรื่องกีฬาเรื่องส่งเสริมเด็กเยาวชนในพื้นที่ เด็กนี้ถ้าเล่นกีฬาแล้วเรื่องห่างกันกับยาเสพติด วาระสุดท้ายจากลาไปทุกเรื่องจะให้เรียบร้อยหมด
อืม ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคำมั่นสัญญาค่ะของท่านนายกนะคะที่พร้อมจะขับเคลื่อนการกีฬาของพื้นที่จังหวัดนราธิวาสครบทุกรูปแบบค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าจากที่ฟังจากท่านนายกได้พูดใช่ไหมคะมีคือมาที่สนามกีฬาคุณจะได้พักผ่อนหย่อนใจจะได้ออกกำลังกายในทุกรูปแบบแถมถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอะไรนะคะก็สามารถที่จะมาใช้พื้นที่จัดกิจกรรมต่างๆได้เรียกได้ว่าวันนี้ค่ะเราก็ได้เห็นถึงการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสนะคะที่ได้ขับเคลื่อน
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของกีฬาใช่ไหมคะเหมือนกับที่ท่านนายกบอกว่าถ้าเราส่งเสริมด้านกีฬาแน่นอนค่ะว่าปัญหายาเสพติดของเยาวชนในพื้นที่ก็จะหมดไป
ครับ
แล้วเป็นการขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆที่เราจะสามารถให้พื้นที่ของเราอยู่กันอย่างสันติสุขได้ค่ะ อีกสักครู่คุณผู้ชมเดี๋ยวพี่ซ่อนนะคะจะพาทุกคนค่ะ เราไปดูสนามกีฬากันเลยว่าช่วงเย็นๆแบบนี้พี่น้องเขามาออกกำลังกายที่ไหนท่านนายกจะไปด้วยไหม
ที่ที่ที่รอห้า
ค่ะ
ก็ไปได้
อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวจะให้ท่านนายกค่ะ เป็นไกด์พาพี่ซ่อนไปที่สนามกีฬากันเลยค่ะ
และนี่ก็คือรูปแบบสนามกีฬาที่ทางอบจ.นราธิวาสพร้อมขับเคลื่อน และหวังว่าในอนาคตพื้นที่แห่งนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางการกีฬาในการสร้างความสุข ความสงบ และคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชน ผ่านการพัฒนาที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันของประชาชนในพื้นที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสจึงได้เดินหน้าสร้างสนามกีฬากลางให้เป็นพื้นที่สีเขียว และแหล่งออกกำลังกายใจกลางเมือง สร้างสังคมสุขภาพดี ศูนย์กลางด้านการกีฬา และกิจกรรมของประชาชนในพื้นที่ ตามเป้าหมายที่ทางอบจ.นราธิวาสได้ตั้งใจไว้ คือเพิ่มพื้นที่สีเขียว และสิ่งแวดล้อมที่ดี เป็นแหล่งผลิตออกซิเจน เพิ่มคุณภาพอากาศ ลดความตึงเครียด และกลายเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ สำหรับทุกเพศทุกวัย ด้านการส่งเสริมสุขภาพและการออกกำลังกาย เมื่อสถานที่พร้อม โครงสร้างพื้นฐาน เอื้อต่อการใช้งาน ประชาชนสามารถเดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน หรือทำกิจกรรมสันทนาการ ได้สะดวกสบายมากขึ้น ก่อให้เกิดวิถีชีวิตใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน ทั้งกายและใจ และอนาคตข้างหน้า ถือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ ศูนย์กลางกีฬาและชุมชนสันติสุข สนามกีฬากลางที่ได้รับการพัฒนา ไม่เพียงแต่เป็นเวทีกีฬาระดับจังหวัด แต่ยังเป็นพื้นที่รวมตัวของคนทุกเชื้อชาติ ศาสนา และทุกเพศทุกวัย ให้สามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างเท่าเทียม กีฬาจึงกลายเป็นสะพานเชื่อมใจที่ทำให้ความแตกต่างถูกแทนด้วยมิตรภาพและรอยยิ้ม
ผู้ชมตอนนี้พี่ซ่อนได้ลงมาในพื้นที่จริงแล้วอย่างที่เมื่อสักครู่ที่ท่านนายกได้ให้ดูในแผนผังใช่ไหมคะนายกคะอันนี้ก็คือว่า
ครับครับพังๆเมื่อกี้ ที่จริงที่ที่
อันนี้เป็น
ที่ที่ละหมาดสนามสนามกีฬา
ที่ละหมาด สวยมาก อันนี้ถือว่าเสร็จแล้วยังคะ
จุประมาณสี่ร้อย สามสี่ร้อยคน
สามสี่ร้อยคนค่ะจุได้เพราะฉะนั้นเวลาใครที่มาใช้บริการเนี่ยก็สามารถก็ใช้ได้
ครับ ครับ เวลาเด็กมาเล่นกีฬามาเล่นอะไรจัดงานกีฬาตาดีกากีฬาจังหวัดเนี่ย
ได้ ค่ะ
ก็จะพอเสร็จแล้วก็ที่นี่
มาใช้ได้เลย
ก็ที่ละหมาด
อืม
แข่งขันเสร็จเวลาละหมาด ที่นี่
ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่กองดินนี่จะเป็นถนนสี่เลนใช่ไหมคะ
นี่จะเป็นถนนสี่เลนกำลังดำเนินการอยู่ครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้กำลังดำเนินการอยู่
นี่สี่เลนตลอดไปชนถนนสายนู่นเลย
ค่ะ
ที่เห็นรถอยู่
ที่เห็นรถนู
ครับ
่ และเอ่อรอบทั้งหมดนี่สุดขอบไหนได้คะท่านนายกคะ
รอบทั้งหมดที่สนามที่สร้างไม่เสร็จอยู่ตรงนู้นครับ
ตรงนู้นอีก
ก็พื้นที่ของสนามกีฬานี่แหละ
อ๋อ
แต่ก็ก็ดำเนินการยังไม่เสร็จ
แต่
แต่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนี่นี่ที่ห้องน้ำ
ค่ะ ห้องน้ำใช้ได้แล้ว
ห้องน้ำใช้ได้แล้ว
ค่ะ
มัสยิดก็ใช้ได้แล้วแล้วรอถนน
อืม รอบถนนอย่างเดียว
แล้วก็ตามรั้วรอบมัสยิด
อ๋อรั้วจะรอบติดนี่เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ค่ะปัจจุบันนี้ถ้าตรงนี้มันยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ยังไม่เสร็จยังมันการอยู่
ยังไม่เสร็จก็แสดงว่าตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใช้
เริ่มทำอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเนี่ย
อ๋อแต่ข้างในก็คือว่าไม่ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลย
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
แต่ถ้าเสร็จเมื่อไหร่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะเป็นแบบครบวงจรจริงๆเลย
เสร็จอะไรก็ ครบวงจรเลย
และไอ้ตัวที่พี่ซ่อนเห็นที่มันเป็นแบบสามารถประชุมได้มันจะอยู่มุมไหนอะคะท่านนายกคะ
ห้องประชุมอยู่ที่นู่นที่อาคารอบจ
อ๋อห้องประชุมอยู่ตรงนู้นเลยอ๋อไม่ได้เกี่ยวกับตรง
ครับ ที่นี่เป็นโรงยิมที่ตรงนี้จะสร้างนี่ที่คองบจังหวัด
อ๋อที่นี่จะเป็นโรงยิมอืมอ๋อแต่โรงยิมก็สามารถจัดกิจกรรมได้
กิจการได้
โรงยิมก็ใหญ่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อยู่ในสนามกีฬา
อ๋อ
อันนี้มันสองสองเขตนะนี่เขตโคกเคียน
ค่ะ โคกเคียน
ตำบลโคกเคียน
อืม
เขตเลยถนนนู้นเป็นเขตตำบลลำพู
อืม
สรวันตำบลสองตำบล
อืม
การพัฒนาในครั้งนี้ได้สะท้อนให้เห็นว่า อบจ.นราธิวาสมิใช่เพียงหน่วยงานดูแลด้านโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้น แต่ยังทำงานเชิงรุกเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนได้อย่างรอบด้าน ผ่านการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี ส่งเสริมการกีฬา และปลูกฝังการรักสุขภาพ สิ่งเหล่านี้คือรากฐานที่สำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข การมีสวนสาธารณะและสนามกีฬากลางที่ทันสมัยและสวยงาม ไม่ได้เป็นเพียงแค่การใช้พื้นที่สีเขียวในเมือง แต่เป็นการสร้างพื้นที่แห่งความสุขที่ประชาชนทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การสร้างสันติสุขจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการรักษาความปลอดภัย แต่ยังหมายถึงการสร้างโอกาสและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ชีวิต ผ่านโครงการต่างๆ การพัฒนาในรูปแบบเล็กๆ สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ต่อพี่น้องในชุมชน นี่คืออีกก้าวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส ที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างรอบด้าน ผ่านการพัฒนาในทุกมิติ ก้าวเล็กๆ ที่พาไปสู่ความสันติสุขอันยิ่งใหญ่ของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
อบจ.นราธิวาสค่ะพร้อมเคียงข้างพี่น้องประชาชนในทุกก้าวและพร้อมดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนด้วยหัวใจเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นเป้าหมายหลักที่สำคัญนั่นก็คือคืนความสันติสุขให้กับพี่น้องชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ